ต่อครับมาถึงขั้นตอนการสับช่างเละนะครับ ขี่มันมกเสียเสียเลยครับปลาเนี่ย
นี่บอกพี่ บอกพี่มาอยู่
ตัวละเท่าไหร่เหรอ
ฮะ
เท่าไหร่เนี่ยที่ซื้อมา
โลละเจ็ดสิบบาท ไม่สวย
เอาสรุปแล้วมัน
นี่
มันลงตรงเฮาหรือว่าซื้อมาแต่แม่น้ำโขงนี่
นี่ค่ะบอกออกซื้อ
อย่าตีมองฉีดยาเขา
โอ้โทษ วิจารณ์เขาออกซื้อให้แสงที่นี่
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับปลาตัวนี้นะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้คือเอาไว้หมกนะครับ ขี้ปลานะครับ จะให้ดู ถุงสเปิร์มนะครับ
อันนั้นขี้ปลาเหรอ
นี่คือน้ำเชื้อมันนะครับ มั่นเต็มท้องเลยปลาเนี่ยมั่นขนาด
อันนั้นหรือเปล่า ช่วงฝนน่ะมันก็เลยมัน ไข่ว่ามีบ่
ตัวผู้ที่มี
ตัวผู้
มันเป็นตัวผู้เหรอ
ใครเดี๋ย
โอ้ยเสียใจ
นี่เดี๋ยว ถุงน้ำเสียมัน
เสียใจมันไม่เป็นตัวเมียถ้าเป็นตัวเมียจะได้หมกไข่หมกไข่คนไข่ปลา ยายหน่อยไปใส่น้อยยายหน่อยนี่ก็มารับสาย
<laughs> น่ากลัว
ทีนี้ก็เราก็จะแล่เฉพาะเนื้อนะครับ ชึบ
มันแข็งไงพ่อ เราแช่อันนี้เราแช่ช่องฟรีซมันกินแข็ง
เนื้อเหมือนเนื้อสีส้มๆเหมือนปลาแซลมอนไม่รู้คล้ายๆกันไหม
ใช่ใช่เลยคล้ายๆเลยในกล้องสีส้มเข้มนิดหน่อยแต่อันนี้แบบอ่อนๆ
นี่เราก็จะมาหั่นลาบนะครับ
เขาพูดเอาเองโลดใช่ไหม บอกว่าเอามาให้บอกก็ให้แค่คุณเขาอยากได้ น้ำเขาแบบมัน มันก็มีกระบะจักเทื่อนะมันสับมันจะเห็นมีกระบะ บอกอยู่กับยายหงก่อนนี่ เออบอกกูได้สิมาเอากล้วย เขามาหมักมามาเสียไปแล้วเขาต้องจะสองสามต้นนะ เอาสองต้นแม่วันนั้นต้น อ่า แค่ว่าเอาเพียงหาต้น
เป็นไดเราใหม่แซ่บบ่
มันไม่ทำเอาได้ทันไรก็จะไปพูดให้เขาได้ล่ะ นั่นล่ะเจ้าก็ต้องไปเฮ็ดให้เขาเจ้าก็ต้องไปเฮ็ดให้เขาแล้วเขาเฮ็ดเอง
เหมือนเนื้อปลาแซลมอนไหม
เหมือนเลย
นี่เสร็จแล้วครับสองชิ้นนี่ ลาบไปได้หมอใหญ่หนึ่งหมดเลยครับ
มันจะคิดไม่ได้เอาเองไม่ใช่
อันนี้ก้างเลย
อันนี้ก้างมันลูก แล้วเราก็สับอันนี้ไปใส่เอาไว้ต้ม
ตัวผู้ตัวเมียเหรอ
ตัวผู้
ตัวผู้
ต้มยำนะครับแล้วก็สับอย่างนี้
แอปเปิลผู้น้อยแอปเปิลผู้เขา อันนี้แก้ว จ้า หน้านี่โต๊ะจะน้ำถ่วงไม่ได้ดำหน้าอยู่
เฮ้ย เฮ้ย ถ้าจะไม่โดนแบนเหรอมันเป็นความรุนแรงนะ
ไม่ความรุนแรงการทำ กับข้าวลูก
มันเห็นเลือดนะ
โอ้
หัวมันจะเอาไปทำอะไรพ่อจ๋า
หืม
หัวมันจะเอาไปทำอะไรคะ
ต้มยำไงลูก พวกพวกนี้ก็ทำต้มยำ นี่ส่วน
ทำ วันพรุ่งนี้
นี่ส่วนนี้ไงเนื้อส่วนนี้ นี่คือเนื้อท้องลูกต้มยำอร่อย
เหมือนเนื้อแซลมอนเลย
เนื้อท้องปลา ต้มยำอร่อย อย่ามาใกล้หลาย
เลือดกระเด็นใส่เลย พ่อพ่อจ๋า พ่อ
นี่พี่
จะซอยไว้เลยไหม
ซอยไปเลย
กล่องนี้ด้วย ช่องฟิตเรา
อุ้ย ทำหัวปลาแล้ว ตัวผู้ รอ
ตัวใหญ่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วย ผมผ่านี่ก่อน
ผ่านซันจิอะ
ปึ๊บ
ในสมองมันพ่อจ๋า
สมองมันนี่ไงลูก
โอ้ยสมองเล็กมากเลย ส่วนปาก
เฮ้ยกระเด็นไปพ่อ
อุ้ยเลือด สีแดงเลือดปลา
เดี๋ยวไปล้างนี่ก่อนนะครับ